เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Jurassic World The Game ใน part ที่ แปด กันแล้วนะครับผมก็ใน part ที่แล้วนะครับผมทำการรีวิวเจ้าชาลีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไดโนเสาร์จากหนังเรื่อง Jurassic World เนาะก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มาจากหนัง Jurassic World เหมือนกันนะครับผมตัวละครตัวนั้นนั่นก็คือเจ้าบลูนั่นเองนะครับผม นี่ เจ้าบูเนี่ยเป็นตัวไฮไลท์ในหนังเลยนะครับผมเป็นเวโรซิแรปเตอร์ที่มีบทเด่นเยอะที่สุดนะครับผมโผล่มาทั้งสามภาคเลยนะครับผมแล้วก็โผล่มาในซีรีส์ด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าภาคใหม่จะโผล่มาอีกหรือเปล่านะ ก็เจ้าบูเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ของพระเอกนะครับผมโอเวนเกรดี้นะเป็นตัวละครที่มีบทสำคัญเยอะมากๆนะทั้งการช่วย T-Rex นะครับผมจัดการอินโดมินัสนะครับผมหรือการที่สู้กับอินโดแรปเตอร์ในภาคสองนะครับผมเจ้าบูก็เป็นคนช่วยนะแถมยังฆ่าเจ้าอินโดแรปเตอร์ได้ด้วยนะโคตรโหดเลยนะครับสำหรับเจ้าบู ก็ตอนนี้ผมมีเจ้าบูอยู่สองตัวนะครับผมก็ตัวแรกนะเลเวลนะครับผมสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการป้อนอาหารนะครับผมตัวนี้หนึ่งตัวแล้วเพื่อทำการให้เป็นเลเวลสิบอีกตัวหนึ่งนะครับผมไป โอเค อ่ากินอาหาร โอเคเลย นี่ครับผมก็กินอาหารเรียบร้อยครับตอนนี้เลเวลสิบแล้วนะครับผมมีบูสองตัวสามารถทำเป็นเลเวลยี่สิบได้นะแต่ว่าผมยังไม่ทำนะครับก็มาดูค่า status ของเจ้าบูกันนะครับผมเจ้าบูนะครับผม status ตอนนี้ครับผมเลือดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ สามร้อยสามสิบหก แล้วแล้วก็ทำเงินนะครับผมอยู่ที่ หกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาททุกๆแปดชั่วโมงนะครับผมโว้วเป็นตัวละครที่เลือดไม่เยอะแต่ damage หนักมากนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะจะพาเจ้าบูนะมาลงสู่สนามกันนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่ามีอีเวนต์อะไรให้บูลงได้บ้างนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวแบกได้หรือเปล่านะแต่ว่าเมื่อกี้ผมขออนุญาตดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะนี่นี่นี่ไดโนเสาร์นะทำการแบบว่าอีโวไว้นะ โอเคยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จก็รอกันต่อไป โอเค เดี๋ยวดูซิตอนนี้มีแพ็คอะไรนะครับผมน่าสนใจบ้างนะครับ โอ้มีแพ็คเงินเขียวด้วยนี่ โอเค เนื่องจาก part ที่แล้วนะ เราได้ทำการแบบว่าเสียไปเยอะมากๆนะจากการเจ้าลีเจ้าชาลีนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมเหมือนฟ้าเป็นใจครับผมส่งแพ็คเขียวมาให้เรานะ เพราะงั้นเราลุยเลยดีกว่านะครับผม อืม แมตช์แรกนะครับผมว่าจะเอาบูลงซะหน่อยแต่ไม่น่าไหวนะครับผมมีครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัว แบบนี้สงสัยได้เวลาพี่นกออกโรงครับผมเฟสสโคแอดรัสนะครับผมแล้วก็ เอาตัวของ เทราโรดอนมาได้นะ เพราะว่า damage ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหเลือดมันเยอะมากเลยอะ่ะ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นเจ้าคอยาวมาแล้วกันนะครับผมไปลุย เอาผมก็ไอเคตัวนี้นะเลือดเยอะมากครับผมสองพันหนึ่งแต่ damage ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวดูเจ้านี่ก่อน damage สี่ร้อยเควสควรรัดน่าจะแทงได้อยู่นะครับ โอเคฝั่งตรงข้ามมีสองแต้มตีมาไม่น่าตายนะถ้าผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะครับผม อ่า damage สี่ร้อยแบบนี้ ตีมาหรือไม่ โอเค เราเลือกที่จะตีครับผม อืมโดนไปครับผมสี่ร้อยสิบสามแต่ว่ายังรับ damage ได้อีกนิดนึงนะครับผมโอเค เก็บสองแต้ม ยังไง ตีไหม โอเค แล้วเขาตีมาสองแต้มแบบนี้ครับผม โอเคเควสโคไอรัสเราใกล้ตายแล้วนะ แต่ว่า เราเก็บหนึ่งครับแบบนี้แล้วก็ เก็บอ่าเก็บสี่กันหนึ่งนะครับถ้าดูฝั่งตรงข้ามมีสามแต้มที่จะตีมาสามไหม โอเค แล้วตีมาสามครับผมเข้าทางเราเลยแบบนี้ อืมล่วงล่วง โอเคเควสโครัสเจ้าทำดีแล้วนะ โอเค ต่อมาส่งเจ้าคอยาวมาครับผม ปึ๊บ กันซับแล้วก็เก็บสี่นะ ฟาดไป นี่ไงล่วงล่วง อืม โอเค มาอีกแล้วครับเจ้าตัวนี้ อืแต่ว่าเราตีสี่มาไม่น่าตายนะครับผม โอเค แล้วฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะตีมาสามนะครับผมเข้ามาหนึ่งหน่าสั่นกันเลยทีเดียวเชียว โอเค เดี๋ยวเหลือครึ่งบกครึ่งน้ำสองตัวครับ เดี๋ยวเราจัดการนะครับผม ส่งตีไปห้าเก็บสามแบบนี้ โอเค ปุ๊บตายไปครับผม โอเค damage ห้าร้อย เขามีเขาน่าอัดมาห้าครับ แบบนี้เราน่าจะชนะนะ ปึ๊บคอยาวล่วงไปครับผม โอเคมาครับผมนกเราอัดเจ็ดไปเลยครับผมปิดฉากด้วยท่าไม้ตายนะฝั่งตรงข้ามไม่มีแต้มกันเข้าเจ็ดเต็มเต็มครับผมไม่ไงบินวนกลับมา แล้วก็จิกไปครับผมเลือดสาดครับโดนไป แปดพันหก ล่วงฮะผม โอเคครับผมแมตช์แรกครับชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาครับผมสำหรับแพ็คล่าเงินเขียวนะ ดูซิว่าจะมีแมตช์ที่ให้เจ้าบูได้ลงหรือไม่นะครับผม โอเค ตอนนี้เจอบาริโอนิกส์นะครับผม แต่ว่าเจอเจอเจอกินเจอนก เจอนกสองตัว เดี๋ยวเอาแองกิลัสมาครับผม แล้วก็สเตโกเซราทอปนะครับ แล้วก็ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมบาริโอนิกส์นะครับผม damage หกร้อยเลือด อ่า สงสัยงานนี้ได้จัดซาโคซูคัสครับผมไปลุย โอเค ตัวนี้เลือดเยอะมากนะ เป็น super hybrid ระดับ legend นะครับผม โอเค เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นบาริโอนิกหรือเปล่านะ โอ้โห บาริโอนิกครับผม damage หนึ่งพันสี่ร้อยสี่เออหนึ่งพันสี่สิบเอ็ดโอ้โห ตีทีเดียวอะไร โอ้โห ร่วงเลยครับแบบนี้ โอ้ what the fuck อือหือหยาบโลนครับ หยาบโลน แบบนี้ไม่ดีนะ เก็บสองครับผม โอ้แล้วนกผม โอเค แล้วฝั่งตรงข้ามด้วยที่จะเก็บแต้มด้วย อันตรายสุดๆครับผมเก็บสามแต้มกันสองแบบนี้ ปล่อยให้ตายไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีบทนะครับผมตัวเนี้ย สเตโกเซราท็อปต้องจัดการนกนะครับผม แล้วเขาอัดมาสี่แต้มแบบนี้ อือหือ เหลือสามร้อยครับ ยังไงดี มาครับผมซาโคซูคัตลงสู่สนามครับ โอ้โห เมื่อกี้แบบว่าประมาท damage เกินไปนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดูเจ้านี่มัน damage เท่าไหร่หกร้อยโอ้โห what the fuck ต้องกันครับ ต้องกันไม่งั้นตายแน่ ไม่ยังไงร่วงไปครับบาริโอนิกส์ โอเค เราก็ไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับผม ไหนจะตัวที่เราต้องรีก damage เก้าร้อยครับผมอัดสี่แบบนี้ ไม่รอดครับผมโหลุงนี้ผมน่าเก็บแต้มว่ะ โอเค ผมลืมไปว่าไอ้นกมันชนะทางนะครับผมตอนนี้ผมไม่น่ารอดแล้วว่ะทุกคน ผมไม่น่ารอดแล้ว ลาก่อน อือหือร่วงไป โอ้โห ไม่น่ารอดครับแบบนี้ damage ร้อยหกห้าเข้าครับ เรามีแค่หนึ่งนะ พัวแพ้ครับผมโอ้โหไม่อยากจะเชื่อ นี่เราแพ้หรือนี่ โอเค เมื่อกี้ประมาทครับผมควบคุมแบบว่าผิดเทคนิคไปนิดหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเอา อือหือ เราจะเอาตัวอะไรมาสู้กับบาริโอนิกส์ดี บาริโอนิกเดี๋ยวเราส่งซาลาเมนเดอร์ได้ครับ แต่ว่า นกเนี่ยดิ เราไม่มีกินพืชโหดๆแล้วอะตอนเนี้ย โอเค เราเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อ่า เราจะเป็นแพ็คเงินเขียวที่ เดี๋ยวเราส่ง ตัวนี้มาแล้วกันนะ เอาเป็น อ่า คิดหนักเลยทีนี้ จะส่งอินโดมินัสมาลงใน turn สองเลยก็ยังไงยังไงอยู่ โอเค เอา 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 เอานี่ลงแล้วกัน มา จังหวะนี้ครับผมต้องกันก่อนเลยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นบาริโอนิกส์มาอีกนะครับผมแล้วเขาตีนะ เดี๋ยวข้อยาวเราตายครับ อือหือ damage จัดจ้านมากๆนะตัวนี้ น่าแล้วตีมาจริงครับ เราปล่อยให้เขาเข้ามาไม่ได้แม้แต่ stack เดียวเลยนะ ไม่งั้นเราแย่ครับ โอเค อ่าในกรณีแบบเนี้ย หรือผมจะปล่อยให้ อ่านี่มันตายดี โอเคเก็บเก็บสี่ไปเลยให้เก็บสามไปเลย โอเคให้เขาอัดมาสี่ครับผม มาตบพัวอือหือล่วง โอเค raptor ตัวนี้เดี๋ยวต้องต้องใช้จัดการเจ้านกนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา นี่ครับผม อัดสามแต้มเนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม damage หกร้อยชนะทางมีสามแต้มเดี๋ยวผมเก็บสามก่อนแล้วกันเขาน่าจะตีเราไม่ตายครับเพราะคี damage มันอยู่ประมาณเก้าร้อย นี่ไง เดี๋ยวต้องเล่นจิตวิทยากับฝั่งตรงข้ามว่าฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามอัดมาสี่เนี่ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ โอเคแล้วเขาตีมาสี่แบบนี้ อือหือโอเคสลาเมนเดอร์เราไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้ครับผมรอให้เขาตีมาสี่นะตีเป็นหนึ่งเพื่อทำให้เราแบบว่ามีสามอะไรเงี้ยเผื่อเขาอัดมาสี่ turn หน้าอะไรอย่างงี้ครับผม มาแล้วอัดมาสี่จริงครับผม bot นะ นี่ไงมาครับผม เอาเจ้าสไปโนแรปเตอร์นะครับผม จะเป็นตัวแบกของเราในเกมนี้นะนก damage สามร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมบล็อก สองน่าจะรอดอยู่ปะแบบนี้ ข่วนซะ โอเค เดี๋ยวดูซิถ้าเธอหน้า เขาตีมาเราก็ชนะนะครับผม โอ้แล้วเขาเก็บครับ และกรณีที่เขาเก็บแบบนี้ ผมกันห้าเก็บหนึ่ง กันห้าเก็บหนึ่งแบบนี้หวังว่าจะพอโอเคฝั่งตรงข้ามมีหก อัดมาหกเลยพวกอัดมา อัดมาหกครับผมนี่ไงบอทจะเหลี่ยมเหรอโดนเหลี่ยมกลับไปดี โอเคชนะครับผมเธอนี้อัดห้าไปครับผมไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายนะ ตอนนี้เอาชนะก่อนครับผมเทไว้ที่หลังนะครับผมนี่จะมาเหลี่ยมแล้วเหรอ โอเคตอนนี้หัวบอทบอทเอาเรื่องอยู่นะฉลาดอยู่นะมีการเก็บตรงเก็บแต้มด้วยอ่ะ มาครับผม turn สุดท้ายครับผม โอเคนะไม่มีจังหวะให้เจ้าบูได้ลุยเลยนะครับผมแต่ว่าสงสัย turn นี้ได้ลงแล้วเจ้าบู แต่ว่าเจ้าบูก็ เดี๋ยวส่ง เทราโดอนนะครับผมแล้วก็อินโดมินัสนะครับผมแล้วก็เจ้าบูอยู่ไหน มาโผล่สักตาสิมา อือหือ damage เจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยนี่ถ้าเขาตีมาสองเราแพ้เลยนะ เก็บก่อนเก็บก่อน นั่นนั่นนั่นแล้วเขาแล้วเขาตีจริงหืมแล้วเขาตีจริง เจ้าบูเราแบบว่ายังไม่ได้แก่งพอที่จะมาลงสนามนะแต่ว่าให้มันมีบทหน่อยก็ดี โอเค เดี๋ยว ส่งเจ้าบูมาตายแล้วกันนะ นะ ลายสวยมากครับผมเหมือนต้นฉบับสุดๆเลยนะครับผมเก็บงานดีมาก โอเคเราตีสามแต้มแบบนี้ อือหือบูเราล่วงไปแล้ว มาครับผมลูกพี่ใหญ่ของเราอินโดมินัสครับผมช่วงนี้ออกโรงบ่อยครับผม มา แล้วก็อ่าบล็อกสองแล้วกันแบบนี้ ไม่เอาห่างฟาด อ่ะ เซโกนะครับผม gen สองนะแล้วเปลี่ยนครับโอ้โห damage พันสาม อัดสองแบบนี้ อือหือยังไม่ตายครับ โอเคในกรณีแบบนี้นะครับผมส่งนกยักษ์มาครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีแต้มกันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรานะครับผมตีสามเก็บสองแบบนี้ โอ้แล้วเขาก็ แล้วเขาไม่นี่ด้วยนะ ไม่ไง โอเคแต่ไม่เป็นไรครับน่าจะชนะแล้ว เขาไม่กันครับผมเขาเก็บแต้มนะเขาตีสามครับผม นี่กัดกัด จุ๊บอือหือโดนไปสามพันหนึ่งนะ มาครับผมอินโดมินัสเราลงสู่สนาม อัดหกแต้มครับผมไม่ใช่ท่าไม่ตายนะแต่ก็เอาชนะไว้ก่อนตอนนี้ งับงับ กระชากครับผมนี่ได้ โอเคชนะนะครับผม แม่ลูกพี่เราแบกจริงๆนะหลาย part แล้วนะอินโดมินัสโอเคได้แพ็คมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มันจะได้สามสิบ สามสิบ สามสิบประมาณสี่ใบเนาะ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคก็ถือว่าได้ทุนคืนจากตอนที่ ทำแพ็คเจ้าชาลีนะครับผม โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เจ้าบูเนี่ย เดี๋ยวผมจะ อัพไปเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอเจ้านกแนวที่ทำการ rework อยู่นะ โอเค เดี๋ยวโห อี พี หน้าจะได้เห็นเจ้าบูเป็นเลเวล ยี่สิบ นะครับผมอาจจะได้เห็นนะหรือจะเอ็นพัทถัดไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย